รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลา
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาพบกับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ
ภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่
รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวความรู้ด้านการผลิตพืช
เทคโนเกษตร
เทคโนโลยีด้านการเกษตร และปัจจัยการผลิตที่เหมาะสม เพื่อช่วยเพิ่มผลผลิต และสร้างมูลค่าเพิ่มในภาคการเกษตร กับบับเบิ้ลประภาพัฒน์ชุนหวรากรค่ะ คุณผู้ชมคะวิถีชีวิตด้านการเกษตรที่มีการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ ถือเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยค่ะซึ่งหากเรามีการประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านวิชาการควบคู่ไปด้วยแล้ว ก็จะเป็นวิถีเกษตรที่ยั่งยืน ซึ่งสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มปริมาณผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งในวันนี้บับเบิ้ลจะพาคุณผู้ชมไปชมแปลงต้นแบบในการผลิตพริกปลอดภัย ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรนั้นไปติดตามชมได้ในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นาค่ะ แต่ตอนนี้พบกับช่วงสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้ากันก่อนเลยค่ะ
พื้นที่ 14 ไร่ที่อุดมไปด้วยพืชผลนานาชนิดแห่งนี้ก็คือแปลงต้นแบบของศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ของกรมวิชาการเกษตรค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นแบบอย่างการบริหารจัดการดินและน้ำโดยใช้หลักการพึ่งพาตนเองค่ะ หากมองย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีก่อน พื้นที่โดยรอบแห่งนี้ต้องประสบกับปัญหาจากภัยธรรมชาติ ทั้งความแห้งแล้งและดินเค็ม ซึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบกับสภาพดังกล่าว คงหนีไม่พ้นเกษตรกรนั่นเองค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโนนสูงกรมวิชาการเกษตรจึงน้อมนำแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในพื้นที่เพื่อช่วยให้ระบบเกษตรของเกษตรกรสามารถดำรงอยู่ได้ในช่วงวิกฤตมีน้ำเพียงพอกับการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ในช่วงแห้งแล้ง
การตั้งศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่เพื่อเป็นแนวทางและเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เกษตรกรนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองเราใช้เป็นแปลงต้นแบบ ในการนำเทคโนโลยีของกรมวิชาการเกษตรทางด้านพันธุ์แล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเพื่อพิสูจน์แล้วก็คัดเลือกเทคโนโลยีที่ดีและเหมาะสม ที่จะถ่ายทอดไปให้เกษตรกรโดยรอบพื้นที่ของเรานำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองเกษตรกรสามารถมีกิจกรรมทำทั้งปีโดยสามารถกระจายแรงงานหมุนเวียนได้ตลอดปีผลผลิตที่ได้จากการดำเนินกิจกรรมตรงนี้ก็ออกได้ตลอดปีเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้ทำให้เกษตรกรในเรื่องของอาหารที่มีอย่างต่อเนื่อง รายได้ที่เกษตรกรได้จากการขายผลผลิตในส่วนที่เหลือจากการบริโภคในครัวเรือน ก็จะมีหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันสำหรับพื้นที่โดยรอบเนี่ยจะมีพื้นที่ทั้งหมด 14 ไร่โดยแบ่งสัดส่วนเป็นที่อยู่อาศัยอาคารต่างๆที่เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์รวมทั้งเรือนเพาะชำโรงเพาะเห็ดแล้วก็แปลงพืชผักสวนครัวส่วนที่2คือพื้นที่นาส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรมาเรียนรู้ศึกษาดูงานรวมทั้งใช้เป็นสถานที่ฝึกงานนักศึกษานักเรียน
จากแนวทางและเป้าหมายดังกล่าว ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโนนสูง จึงนำเทคโนโลยีด้านพันธุ์และเทคโนโลยีการผลิตของกรมวิชาการเกษตรมาปรับใช้เป็นหลัก โดยหาพันธุ์พืชที่สามารถทนสภาพความแห้งแล้งของพื้นที่ และสภาวะดินเค็ม
พื้นที่ตรงนี้มีปัญหาทางด้านกายภาพหลายอย่างอย่างกรณีเรื่องดินเค็มน้ำเค็มเพราะฉะนั้นแนวทางในอนาคตที่เราจะพัฒนาต่อไปคือเรื่องของการเลือกชนิดพืชการจัดการทั้งหลายเนี่ยเราจะเน้นไปทางด้านพืชที่สามารถจะปรับตัวได้ดีกับสภาพที่ดินเค็มและน้ำเค็มเพื่อให้ผลสำเร็จนี้สามารถจะถ่ายทอดไปให้เกษตรกรได้เต็มที่นะครับอย่างกรณีที่เราจะขยายผลแล้วก็ทำให้สมบูรณ์ขึ้นอย่างกรณีของมะขามเทศมะขามเปรี้ยวมะพร้าวน้ำหอมรวมทั้งมะม่วงถือว่าเป็นพืชที่ปรับตัวได้ดีพอสมควรในพื้นที่เราสำหรับพืชบางตัวบางชนิดที่มีข้อจำกัดในเรื่องของตลาดเนี่ยเราอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการต่อยอดการแปรรูป เพื่อจะถ่ายทอดให้เกษตรกรนำไป ใช้ต่อไปผลผลิตนี่สามารถจะบริโภคในครัวเรือนแล้วก็จำหน่ายแจกให้ประชาชนโดยรอบศูนย์ได้ดีนะครับตลาดมีความต้องการในเรื่องของพืชผักอนามัย
ใช่เพียงแต่วิชาการความรู้นะคะ แต่ว่าผลผลิตที่เก็บจากแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นแตงกวา ข้าวโพด หัวปลี มะม่วง ก็ยังมีหมุนเวียนมาวางไว้ที่ซุ้มหน้าศูนย์ เพื่อให้ชาวบ้านในละแวกนั้นได้เลือกซื้อผลผลิตที่ปลอดภัยจากสารพิษอีกด้วยค่ะ
ผ่านมาประจำค่ะ เพราะว่ามากศน.แล้วก็แวะมาซื้อของบางทีถ้ามาแต่เช้าเขาก็จะยังไม่เก็บออกมา <laughs> ถ้ามาสายก็จะหมด เขาจะกระป๋องตั้งเอาไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราซื้อแล้วก็จะหย่อนตรงนี้กระป๋องถุงละ10 บาทเขียนไว้แล้วก็ใส่
หากคิดถึงความคุ้มค่าแล้วรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตอาจไม่ได้ผลกำไรนะคะแต่ถ้าหากมีใครคนหนึ่งสามารถพึ่งพาตนเองได้จากการนำความรู้ในแปลงต้นแบบไปปรับใช้ก็นับเป็นความสำเร็จที่คุ้มค่าของผู้ปฏิบัติงานทุกคนค่ะ
ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจที่ได้สนองงานพระองค์ท่านได้ร่วมดำเนินการในโครงการพระราชดำริทฤษฎีใหม่ตรงนี้นะครับโครงการทฤษฎีใหม่เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรโดยรอบที่สามารถจะทำให้ระบบเกษตรของครอบครัวเนี่ยครัวเรือนเนี่ยดีขึ้น
ความเผ็ดร้อนและสีสันที่แดงฉูดฉาดทำให้พริกได้รับความนิยมเป็นส่วนผสมในอาหารไทยนะคะ ทั้งรูปของผลสดและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ว่าปัจจุบันการปลูกพริกในบ้านเรายังมีปัญหาและก็ข้อจำกัดอยู่มากเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการผลิตที่ยังมีผลผลิตต่อพื้นที่ต่ำ ค่าจ้างแรงงานสูง แล้วก็ยังมีการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชกันเป็นจำนวนมากด้วยทำให้มีต้นทุนการผลิตสูง วันนี้จึงนับเป็นโอกาสดีนะคะที่เราจะพาคุณผู้ชมไปที่งานวันนัดพบเกษตรกรเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตพริกปลอดภัยณบ้านกุดล้อตำบลกุดล้ออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิซึ่งสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 ได้มาขยายผลงานวิจัยการผลิตพริกให้ปลอดภัยจากสารพิษให้กับเกษตรกรต้นแบบผลที่ได้รับจากการทำงานวิจัยร่วมกันในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างไรไปติดตามจากน้องบับเบิ้ลกันเลยค่ะ
และตอนนี้โบโบก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่แปลงของเกษตรกรต้นแบบค่ะ ในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตพริกปลอดภัยนะคะ และผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราค่ะ คุณพรทิพย์แพงจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ จากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 ค่ะ สวัสดีค่ะ พริกด้านหน้าของเราค่ะ เม็ดสวยมาก ดูเหมือนขนมมากเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกพันธุ์อะไรอะคะ
พริกขี้หนูผลใหญ่ อันนี้น่าจะเป็น super hot
ในแถบจังหวัดชัยภูมิเนี่ยค่ะ เขาปลูกพริกพันธุ์อะไรอะคะ
ก็มีอยู่2กลุ่ม คือถ้าปลูกพริกในฤดูฝนก็จะเป็นพวกพันธุ์ยอดสนหรือพันธุ์จินดา
ค่ะ
ซึ่งเป็นพันธุ์ผสมเปิด
อืม
ซึ่งเกษตรกรสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกเองได้ แต่ถ้าปลูกหลังนาส่วนใหญ่เกษตรกรแถวนี้ก็จะชอบปลูก พริกพันธุ์ลูกผสมอย่างเงี้ย ซึ่งเกษตรกรต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
ซึ่งเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงอันหนึ่งพอสมควร
แล้วทางกรมวิชาการเกษตรอะค่ะ มีพริกพันธุ์แนะนำไหมคะ
พันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรที่เป็นพันธุ์พริกขี้หนูผลใหญ่ที่แนะนำก็คือพันธุ์ของศรีสะเกษก็จะมีเบอร์
ค่ะ อ๋อ
13 เบอร์ 23 ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษก็ทำอยู่สถาบันวิจัยพืชสวน
อืม
ก็ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะมีเป็นพันธุ์รับรองพริกเนี่ยเป็นพืชที่มีโรคแมลงศัตรูเยอะพอเยอะปุ๊บเนี่ยเกษตรกรก็ใช้สารเคมีเยอะตามไปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งการใช้สารเคมีไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการเนี่ยทำให้พบสารพิษตกค้างในผลผลิตค่อนข้างเยอะด้วยเหตุผลอันนี้กรมวิชาการเกษตรก็ได้ตระหนักว่าควรจะต้องทำโครงการวิจัยในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อลดการใช้สารเคมีให้ลดลง
อืม
ใช้สารเคมีให้ลดลงด้วยวิธีการก็คือใช้เทคโนโลยีให้ถูกต้องใช้สารเคมีให้ถูกชนิดกับโรคแมลงศัตรูใช้ถูกเวลาใช้ถูกอัตรา
ค่ะ
เกษตรกรนอกเหนือจากทำให้ผลผลิตพริกปลอดภัยแล้วก็ทำให้ลดต้นทุนในเรื่องของสารเคมีลงไปด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการผลิตพริกที่ให้ปลอดภัยก็คือการผลิตพริกแบบผสมผสาน
อืม
ก็คือใช้สารเคมีให้ถูกต้องตามหลักวิชาการแล้วก็
ค่ะ
ใช้ชีวินทรีย์เข้ามาช่วยด้วยบ้างตั้งแต่ในเรื่องของการเตรียมเมล็ดพันธุ์เทคโนโลยีของเราก็คือให้เกษตรกรเอาเมล็ดพันธุ์มาแช่น้ำอุ่นประมาณสัก55องศาเซลเซียสใช้ระยะเวลาประมาณสัก20นาทีพวกนี้จะช่วยในเรื่องของเชื้อราที่ติดมากับเมล็ดการเตรียมดินของเกษตรกรค่อนข้างจะมีความสำคัญพอสมควรจะต้องไถสัก 2-3 ครั้งเพื่อที่จะทำลายโรคแมลงศัตรูที่มันอยู่ข้างในแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการปรับสภาพดิน
อืม
ก็คือไถตากดินไถตากดินเสร็จก็มีการปรับสภาพดินด้วยปูนขาวในเรื่องของโรคเหี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปูนขาวก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งโรคเหี่ยวจากเชื้อรานะคะถ้าเกษตรกรใช้เทคโนโลยีแบบผสมผสานให้ปลอดภัยเนี่ยในเรื่องของโรคแมลงศัตรูโดยเฉพาะในเรื่องของโรคกุ้งแห้งก็ดีเนี่ยที่สำคัญหรือโรคแอนแทรคโนสหรือว่าในเรื่องของพวกเพลี้ยต่างๆก็ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรใช้สารเคมีอย่างเดียวบางทีก็จะเกิดอาการดื้อยาเพราะฉะนั้นเกษตรกรอาจจะมีการใช้พวกในเรื่องของชีวินทรีย์พวกบาซิลัสทูรินยินซี
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าพวก NPV หรือว่าในเรื่องของพวกน้ำหมักสมุนไพรซึ่งเกษตรกรก็เป็นภูมิปัญญา
อืม ค่ะ
สมุนไพรที่เป็นการไล่แมลงพวกเพลี้ยอ่อนอะไรที่ระยะที่ยังไม่แก่จัดอ่ะเพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องควรจะมีการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจว่าพืชนี้เป็นยังไงหงิกแบบไหนหงิกขึ้นหงิกลงเป็นไรขาวหรือเป็นเพลี้ยอ่อนหรือว่าเป็นเพลี้ยไฟถ้าใช้สารเคมีไม่ถูกเนี่ยไปแหละ
อืม
ซึ่งในคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตรคู่มือของ GAP พริกก็จะเขียนไว้ค่อนข้างละเอียดพอสมควรว่าถ้าเป็นอันนี้ใช้อะไรยังไงให้เกษตรกรสามารถที่จะไปศึกษาในตรงนั้นได้การผลิตพริกให้ปลอดภัยจากสารพิษเนี่ยเกษตรกรต้องตระหนักในเรื่องของไม่ใช่โรคแมลงศัตรูแล้วก็ถ้าเจอพริกที่มันเป็นโรคแมลงเราควรจะต้องเขาเรียกว่าสุขอนามัยของแปลง
อืม
เราพยายามที่จะคุยให้เกษตรกรได้ตระหนักตลอดเวลาว่าถ้าเจอโรคหรือแมลงศัตรูที่ติดค้างนะเราควรจะเก็บไปเผาทิ้งไหมไปเผาทำลายไม่ควรที่จะปล่อยทิ้งไว้และถามว่าในเรื่องของต้นทุนเนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามีการใช้สารเคมีให้ถูกต้องตามหลักวิชาการเนี่ยต้นทุนลดลงมากกว่า
ค่ะ
40% อันนี้เป็นงานวิจัยพัฒนาทดสอบที่สวพ.3
ค่ะ
ได้ทำมาแล้วก็ค่อนข้างเห็นผล เพราะฉะนั้นเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยใช้สารเคมี
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ถูกชนิด และก็ไม่ถูกกับในเรื่องของโรคแมลงศัตรูเพราะฉะนั้นเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุและก็ค่อนข้างไม่ได้ผลถ้าเกษตรกรได้เรียนรู้มีความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆว่าโรคแมลงชนิดไหนต้องใช้สารเคมีโดยศึกษาจากคู่มือ
อ๋อ อืม
ของกรมวิชาการเกษตรไม่เป็นคู่มือ GAP ก็ดีหรือว่าของสำนักอารักขาก็ดีสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชที่กรมวิชาการเกษตรให้คำแนะนำมาถ้าใช้ให้ถูกต้องจะลดสารเคมีได้มากกว่า
ค่ะ
40%
แอบกระซิบถึงราคานิดนึงค่ะการปลูกพริกแบบเดิมกับการปลูกพริกปลอดภัยราคาแตกต่างกันมากไหมคะ
พริกเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยวันนี้อย่างที่บอกว่าพริกเนี่ยค่ะกิโลละ50 บาท
โอ
เกษตรก้รรวยเลย
พริกเม็ดสวยๆข้างหน้านี้เป็นของเกษตรกรต้นแบบด้วยหรือเปล่าคะ
มาจากแปลงของเกษตรกรที่ร่วมโครงการกับเรา
ค่ะ
ก็คือเกษตรกรที่ทำการทดสอบแล้วก็มาทำเป็นต้นแบบเพื่อให้เป็นตัวอย่างในการที่จะทำการผลิตพริก อย่างเงี้ยที่ให้มันได้คุณภาพผลิตพริกยังไงให้ปลอดภัยเป็นตัวแทนของหมู่บ้านแต่ละหมู่ก็จะมีเกษตรกรหนึ่งราย
อืม ค่ะเป็นแปลงของใครอะคะ
ของเกษตรกรก็คือผู้ใหญ่อดุลหลาคำเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยเป็นเกษตรกรผู้ปลูกพริกด้วย
ค่ะ นอกจากในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิเนี้ยค่ะเรามีการขยายผลเรื่องพริกปลอดภัยไปยังพื้นที่อื่นๆด้วยไหมคะ
สพ3นี่ทำงานวิจัยในเรื่องของพริกมาตั้งแต่ปลายปี 46 ตั้งแต่จังหวัดเลยซึ่งเป็นจังหวัดแรกที่มีการทำแล้วก็มาถึงหนองคายขอนแก่น
ค่ะ
แล้วก็มาถึงชัยภูมิชัยภูมิเริ่มประมาณปี 48 49 ก็ทำมาค่อนข้างเยอะพอสมควร
อืม ค่ะ
และแหล่งพริกใหญ่ที่เป็นพริกฤดูแล้งก็คือที่เกษตรสมบูรณ์ ฤดูฝนใหญ่คือที่อำเภอจตุรัสซึ่งเราก็ได้ทำมาตลอดบางทีก็อาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างแต่ก็จะมีหน่วยงานราชการอย่างพวกเราก็ดีทางอำเภอก็ดีตำบลก็ดีเข้ามาช่วยในการที่จะกระตุ้นให้เกิดความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะให้เกษตรกรเนี่ยผลิตพริกให้มันปลอดภัยเพื่อตัวเขาเองเพื่อคนผู้บริโภคเพื่อสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
ได้มีการปกป้องไม่มีสารเคมีตกค้างไปหรือว่าปนเปื้อนไปในแหล่งน้ำหรือในดินต่างๆ
อืม ค่ะแล้วก็มีเกษตรกรต้นแบบด้วยที่จะขยายผลต่อในพื้นที่ด้วย
ใช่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 
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการอยู่ค่ะถึงการผลิตพริกปลอดภัยค่ะ
อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะว่าการผลิตพริกให้ปลอดภัยเนี่ยควรจะต้องมีการใช้สารเคมีผสมผสานกับพวกชีวินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มาก็ดีหรือบาซิลลัสทูริงยินซิบาซิลลัสสับชิลิสพวกนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการที่จะทำให้การผลิตพริกเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยและถ้าการใช้สารเคมีนี้ก็ควรจะใช้ให้ถูกชนิด ถูกเวลาถูกอัตรา นอกจากจะทำให้ผลผลิตปลอดภัยแล้วก็จะทำให้ลดต้นทุนการผลิตและที่สำคัญก็คือทำให้เรามีสุขภาพที่ดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเทคโนโลยีการผลิตพริกปลอดภัยนะคะนอกจากจะเป็นการช่วยเรื่องความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพและสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะยังเป็นการลดต้นทุนการผลิตอีกด้วยค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพรทิพย์แพงจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่3ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเกษตรกรต้นแบบผู้ใหญ่อดุลกันค่ะ แล้วตอนนี้บ๊อบก็อยู่กับผู้ใหญ่อดุลหลาคำค่ะเกษตรกรต้นแบบค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ตรงนี้เป็นแปลงของผู้ใหญ่เลยไหมคะ
ครับผมเป็นแปลงของผมเลยครับ
ปลูกพริกปลอดภัยผู้ใหญ่รู้จักโครงการนี้ได้ยังไงคะ
ปลูกพริกปลอดภัย ก็ เดิมแล้วก็ ใน อำเภอเกษตรสมบูรณ์
ค่ะ
ในตำบลกุล้อนี้ก็ปลูกพริกมานานแล้ว
อ๋อ
แต่มีปัญหาเยอะแยะเลย
ค่ะ ยังไงมั่งคะ
คือเราทำแบบสเปซสปะไม่รู้เรื่อง
อืม
อาศัยตั้งแต่เคมีแล้วก็โรคแมลงต่างๆโรคก็เยอะ ใช้ตั้งแต่สารเคมีที่ร้านค้าเขาบอกแต่ไม่รู้ความเป็นจริง
อ๋อ อืม
แล้วก็ใช้สารเคมีนี่เกินขนาดมีงานวิจัยเข้ามา
ค่ะ
สพ3เข้ามาให้ความรู้หลายอย่างเลยในการดูแลรักษาโรคต่างๆนี้ได้ลดต้นทุนการผลิตด้วย
แล้วพอเข้าโครงการนี้ระดับความรู้อะไรบ้างคะ
ก็ได้รู้ถึงวิธีการในการผลิตใช้สารเคมีที่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็รู้จักการลดต้นทุนในการผลิต
ลดต้นทุนการผลิตน่าสนใจมากเลยมีวิธีการยังไงคะ
ครับ แต่เดิมเราเคยมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อ๋อ
ก็มีเหมือนกับโรงงานปุ๋ยอยู่แล้วอย่างนี้
ค่ะ
เราก็เอา พวกนี้มาทำปุ๋ยชีวภาพมาลองพื้นก่อนรู้จักการใช้สมุนไพรมาประยุกต์ในการรักษาโรคต่างๆแล้วก็จัดแมลงอย่างนี้ได้
อืม อย่างเช่นยังไงมั่งสมุนไพร
อย่างเช่นไหลแดง
ไหลแดง ค่ะ เอามาใช้อะไรอะคะ
เป็น ก็ใช้ เพี้ยมันเป็นเพี้ย ถ้าเป็นเพี้ยไฟก็นี่ก็ใช้ไหลแดงไล่แมลงนี่ก็มี
ค่ะ
จะมีกลิ่นฉุน พวกตะไคร้หอมพวกข่าพวก
อ๋อ
ที่ฉุนๆ
ค่ะ
แบบมีหลายอย่าง
อืม
ซึ่งบรรพบุรุษเราเคยมีมา ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้แต่ผิดประเภทอย่างไหลแดงนี่เอาไปไม่ใช่ว่าเอาไปเบื่อปลาอย่างเดียวแล้วก็มารู้จักใช้
อืม อ๋อ เอามาใช้กับเกษตรกับพริกก็ได้แล้วอย่างนี้เปรียบเทียบกันเมื่อก่อนเราใช้เคมีอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
เราเปลี่ยนมาใช้สมุนไพรใช้ปุ๋ยหมัก ผลผลิตจากเดิมแตกต่างไหมคะ
ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือเรามีความรู้ แต่ก่อนเราไม่รู้
ค่ะ
พอมีการแนะนำพอมีการให้ความรู้ผลผลิตก็ต้องเพิ่ม
อ๋อ
อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ไล่แมลงยังไงแล้วก็เราบำรุงช่วงแรกจะใช้น้ำหมักอะไรมีฮอร์โมนเร่งต้นแล้วก็เร่งผล
อืม ผลผลิตของเรานี่ส่งขายที่ไหนบ้างคะ
ส่งขายก็ส่วนหนึ่งก็คือพ่อค้าตามหมู่บ้านอีกส่วนหนึ่งส่วนมากก็จะส่ง ในกลุ่มส่งในกลุ่ม ออกต่างประเทศ
โอ้ ส่งออกต่างประเทศด้วย
ส่งออก ครับ
พอผลผลิตของเราเป็นพริกปลอดภัยแล้วได้ราคาดีขึ้นไหม
ใช่ ก็ต่างกับพริกธรรมดา
อืม
กับต่างกับพริกธรรมดา5 บาท
ค่ะ กิโลละ5บาท
กิโลละ5 บาท
โอ้ ต้นทุนก็ลดลงขายได้ราคาดีขึ้น
ต้นทุนก็ลดลงใช่
ปลอดภัยด้วย
ที่สำคัญที่สุดคือปลอดภัย
ปลอดภัยกับตัวเองปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมกับผู้บริโภคด้วย
ครับ ใช่เราทำอาชีพที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองด้วย
สุดท้ายอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการอยู่ค่ะ ถึงการปลูกพริกปลอดภัยค่ะ
ครับ ครับผมก็อยากให้ กลุ่มเกษตรกรนะครับมาหันมาปลูกพริกปลอดภัยสุขภาพจะดีแล้วก็ผู้บริโภคก็ปลอดภัย
ค่ะ
กับลดต้นทุนกับมันดีหลายอย่างไม่ใช่ว่าทำพริกปลอดภัยแล้วจะทำยากมันก็ทำเหมือนเดิมแต่เราต้องเอาใจใส่ต้องรู้จักว่ามันหิวอย่างไรมันต้องการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมาประยุกต์ใช้ได้หมดเอาตั้งแต่ความรู้ของบรรพบุรุษมาประยุกต์ใช้แบบสมัยใหม่เรามีความรู้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มีพี่เลี้ยงนะครับอย่างสพ3มันมีพี่เลี้ยงแล้วก็ถือว่าได้ความรู้เยอะมีความมั่นใจ ของกลุ่มให้มีความปลอดภัย
คุณผู้ชมคะเทคโนโลยีการผลิตพริกปลอดภัยนะคะถือเป็นการลดใช้สารเคมีค่ะลดต้นทุนการผลิตที่สำคัญเลยค่ะคือการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในพื้นที่มาร่วมกับงานวิจัยจากกรมวิชาการเกษตรนั่นเองค่ะซึ่งถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่อดุลหลาคำเกษตรกรต้นแบบค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในช่วงเรื่องเล่าข่าวเกษตรกันต่อเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะได้เวลามาติดตามข่าวสารทางการเกษตรที่น่าสนใจในเรื่องเล่าข่าวเกษตรกันแล้วนะคะเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่จัดประชุมเชิงปฏิบัติการในกิจกรรมการขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์โครงการส่งเสริมการปลูกมันฝรั่งพันโรงงานครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 โดยเชิญหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เข้าร่วมโครงการมาประชุมหาแนวทางการผลิตหัวพันธุ์มันฝรั่ง G0 G1 G2 G3 ของกรมวิชาการเกษตรค่ะ การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะเป็นการหารือในประเด็นปัญหาโอกาสการประเมินผลผลิตตลอดจนข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไขเพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงานโครงการในปีต่อไปซึ่งจะเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งในการปรับปรุงและพัฒนารูปแบบการดำเนินงานในโครงการเพื่อให้ธุรกิจมันฝรั่งมีวัตถุดิบเพียงพอในการขยายตลาดค่ะ 22-24 พฤษภาคมนี้กรมวิชาการเกษตรขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมงานเปิดบ้านงานวิจัยประจำปี 2558 วิชาการเกษตรก้าวไกลงานวิจัยก้าวหน้าใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าพัฒนาเกษตรไทยณกรมวิชาการเกษตรและสวนเฉลิมพระเกียรติ 55 พรรษาภายในบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือเกษตรกลางบางเขนค่ะ ภายในงานจะได้พบกับทุเรียนพันธุ์โบราณและทุเรียนพันธุ์ใหม่กว่า 20 ชนิด ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีการผลิตพืชใหม่ๆกว่า 100 เรื่อง เทคโนโลยีการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่ากล้วยไม้หลากสีหลายพันธุ์พร้อมการตกแต่งที่ตระการตาการอบรมวิชาชีพหลายหลักสูตรที่ท่านสามารถนำไปทำเป็นอาชีพได้ร่วมกิจกรรมบนเวทีพร้อมรับแจกพันธุ์มะนาวสำหรับท่านที่ร่วมกิจกรรมค่ะ อย่าลืมนะคะมาพบกันให้ได้ 22-24 พฤษภาคมนี้ ณ กรมวิชาการเกษตร และสวนเฉลิมพระเกียรติ 55 พรรษา ภายในบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เกษตรกลางบางเขนค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า เกษตรกรต้นแบบการปลูกพริกปลอดภัยที่นำเสนออยู่ในจังหวัดใด 1. ชัยภูมิ 2. บุรีรัมย์ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 หมดเขตรับคำตอบวันที่ 27 พฤษภาคม 2558 และจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึก และหนังสือกสิกรจากทางรายการ ในวันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม 2558 ค่ะ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 3 พฤษภาคมที่ถามว่าเห็ดที่เกษตรกร GAP ดีเด่นได้รับการรับรองคือเห็ดชนิดใด คำตอบก็คือ ข้อ 2 เห็ดแครงนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะทุกงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรที่คิดค้นขึ้นล้วนเกิดจากปัญหาด้านการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันกำจัดโรคและแมลงการเพิ่มปริมาณผลผลิตและการลดต้นทุนการผลิตนะคะ ด้วยเหตุนี้นักวิจัยของแต่ละสำนักวิจัยแต่ละศูนย์วิจัยจึงมีบทบาทหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรผ่านการลงพื้นที่ตรวจแปลงพูดคุยกับเกษตรกรแล้วนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ลงมือปฏิบัติแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะจึงส่งผลให้ทุกงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรนั้นสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างตรงจุดและถูกต้องตามหลักวิชาการนั่นเองค่ะในสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจด้านการเกษตรกันได้ใหม่กับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะเป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ 5:00 ถึง 5:30 ทาง Modern 9 TV ค่ะวันนี้บอบและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่ไปได้เลยค่ะ
พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง